This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับสยามประเทศนะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนะครับในภูมิภาคเอเชียที่สามารถที่จะต้านทานกับแรงกดดันนะครับของลัทธิล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกได้หนึ่งในกลไกสำคัญก็คือการที่สยามประเทศในเวลานั้นต้องนำเข้าวิทยาการต่างๆนะครับเข้ามาจากโลกตะวันตกเพื่อที่จะพัฒนาประเทศนั้นให้ทันสมัยรวมถึงครับสถาปนิกจากอิตาลีนะครับก็คือตามันโยและริกอตตี้เพื่อที่จะสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมตามสถาปัตยกรรมแบบ Neo Rinascimentale Italiano และก็จิตรกรชาวอิตาเลียนอย่าง Galileo Chini ต้องบอกนะครับว่าการที่เรามีศิลปะอิตาเลียนในประเทศไทยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนะครับเพราะว่าประเทศอื่นนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าอาณานิคมไม่อังกฤษก็ฝรั่งเศสไม่ก็เป็นดัตช์ ความเดิมตอนที่แล้วครับพูดถึงการที่รัชกาลที่หกนั้นขอให้ทางการอิตาลีจัดประกวดเลือกเฟ้นศิลปินโดยเฉพาะยิ่งเลยประติมากรสู่สยามประเทศเพื่อช่วยในกิจการการออกแบบและหลอมเหรียญกษาปณ์และงานอื่นๆนะครับการแข่งขันในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่อิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับ ประวัติศาสตร์แปดนาที episode นี้จะไล่เลียงถึงชีวิตของอาจารย์ฝรั่ง Corrado Feroci ครับผู้วางรากฐานศิลปะตะวันตกในแผ่นดินสยามแล้วก็ประเทศไทยท่ามกลางยุคแห่งความผันผวนนานาประการครับไม่ว่าจะเป็นในอิตาลีการเข้าครองอำนาจของฟาสซิสต์ในอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง การเปลี่ยนแปลงการปกครองในสยามถ้าเป็นปีไทย สองสี่เจ็ดห้า ถ้าเป็นปีฝรั่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง รวมถึงเรื่องของบริบทครับการรุกรานเอเชียอาคเนย์ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ทีนี้ครับเริ่มต้นเลยถ้าหากว่าเรามองปีแห่งการที่อาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะครับซึ่งในช่วงแรกนี้ที่ท่านยังไม่แปลงสัญชาติเป็นคนไทยนั้นขอเรียกอาจารย์ว่า Corrado Feroci นะครับในช่วงที่อยู่อิตาลีจากนั้นขอเรียกท่านว่าอาจารย์ฝรั่งเฟโรชีเพื่อที่จะได้เข้าใจไทม์ไลน์ที่ถูกต้องนะครับ ปีที่ท่านเข้ามาในประเทศไทยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับเราลองไปเทียบกับบริบทอิตาลีนะครับว่าตรงกับช่วงอะไรเป็นพิเศษ ปีนั้นครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คือหนึ่งปีครับหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองของอิตาลี เพราะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คือปีที่พรรค พี เอ็น เอฟ หรือว่าพรรคประชาชนฟาสซิสต์ Partito Nazionale Fascista ของอิตาลีที่เป็นเหมือนกลุ่มอันธพาลทางการเมืองสวมเสื้อสีดำหรือว่า Camicie Nere นำโดยเบนิโต มุสโสลินีรวมตัวกันนะครับมาร์ชสู่กรุงโรมที่เรียก Marcia su Roma เรียกร้องให้รัฐบาลของนายลุยจิ ฟักตานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งผู้นำรัฐบาลเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองไปสู่เผด็จการฟาสซิสต์ ฟังดูแล้วมันก็แปลกแต่จริงนะครับแต่ว่ากลุ่มฟาสซิสต์นี้เนี่ยไม่ได้มีกำลังพลอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอิตาเลียนจำนวนมากมายที่อยากได้รัฐบาลใหม่ที่พาอิตาลีสู่ความรุ่งเรืองรัฐบาลประชาธิปไตยของลุยจิฟักตายอมจำนนไปแบบง่ายๆครับเพราะไม่อยากจะรับแรงกดดันใดๆอิตาลีจึงมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์วิตโตริโอเอมานูเอเล่ที่สามเป็นประมุขไปสู่การปกครองแบบพรรคเดียวคือพรรคฟาสซิสต์แบบง่ายดายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ เล่ามาแบบนั้นแหละครับแต่ว่าทีนี้ไปดูชีวิตของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีหรือว่า Corrado Feroci กันบ้างว่าช่วงเวลาที่ท่านอยู่อิตาลีนั้นชีวิตของท่านนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับท่านนี้ครับก็คือ Corrado Feroci ครับท่านเกิดปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับที่เมืองฟลอเรนซ์เมืองนี้ก็เป็นศูนย์กำเนิดนะครับของเรเนซองส์หรือว่ายุคแห่งการเกิดใหม่ของอารยธรรมยุโรปครับปีเกิดของท่านถือว่าจำง่ายมากนะครับก็คือ สี่ร้อย ปีหลังจากที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสหรือว่าคริสโตโฟโรโคลอมโบเดินทางไปพบแผ่นดินใหม่ก็คือทวีปอเมริกาท่านก็เกิด สี่ร้อยห้าสิบ ปีหลังจากปีเกิดของเลโอนาร์โด ดาวินชีครับตัวท่านเองครับเป็นบุตรชายของอาร์ตูโรเฟโรชี แล้วก็คุณแม่ก็คือซันตินาเปปปินีครับทั้งสองท่านเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝ่ายซ้ายของอิตาลีนะครับ ในยุคที่อิตาลีเริ่มต้นก่อกำเนิดใหม่ๆและเป็นชาติที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นชาติแรกๆแล้วก็มีประเด็นเรื่องการต่อสู้กันทางอุดมการณ์ขวาและซ้ายแต่สิ่งนี้ครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของ Corrado Feroci แต่อย่างใดครับ อาชีพศิลปินของท่านนะครับแม้จะเป็นการออกแบบจิตรกรรมนะครับแล้วก็ประติมากรรมของท่านมีอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับท่านสร้างผลงานเอาไว้มากมายทีเดียว ตัวท่านเองครับเป็นผู้รับจ้างงานออกแบบงานต่างๆมากมายเลยเช่นงานออกแบบใบหุ้นกู้ของบริษัทที่จะเข้าไประดมทุน การออกแบบเหรียญรางวัลสำหรับกีฬาประเภทต่างๆ ถ้วยรางวัลสำหรับการแข่งขันกีฬาเหรียญที่ระลึกมหาศาลเลยซึ่งท่านสามารถย้อนไปดูได้นะครับเพราะว่างานของท่านนั้นก็จะมีลายเซ็นท่านชีเฟโรชีเอาไว้เสมอๆเลยเหรียญที่ระลึกของท่านนะครับก็จะมีชื่อของท่านนี้อยู่บนหน้าเหรียญด้วยเช่นเดียวกันให้รู้ว่าใครเป็นคนปั้นหรือว่าใครเป็นคนออกแบบงานเหล่านั้นงานประติมากรรมนูนต่ำและนูนสูงหลายๆชิ้นเลยนะครับของท่านถูกบรรจุเอาไว้ในงานวิจัยครับของจีจีซัลวายินีที่มีชื่อว่า Corrado Feroci Scultore gli anni Italiani หรือประติมากร Corrado Feroci ปีที่อยู่ในอิตาลีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะครับ art dealer ชื่อดังคุณอานนท์ศรีลักษณะวิไลนะครับหรือว่าพี่ปูครับที่มีคอลเลกชันต่างๆนะครับของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีในสมัยที่ท่านเนี่ยอยู่ในอิตาลีจำนวนมากมายแล้วก็ให้งานวิจัยอันนี้เนี่ยนะครับกับทางรายการประวัติศาสตร์แปดนาทีเนี่ยได้มาดูชีวิตและผลงานของท่านในสมัยที่อยู่อิตาลีด้วยนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านออกแบบนะครับก็รวมถึงเหรียญที่ระลึกของพรรคฟาสซิสต์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ถามว่าผลงานชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยของท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนผลงานชิ้นที่สำคัญที่สุดนะครับของ Corrado Feroci ในยุคที่อยู่อิตาลีเป็นประติมากรรมลอยตัวครับที่ปอร์โตเฟราโยที่อยู่ที่เขตเมืองลิวอร์โนครับเมืองนี้อยู่ชายฝั่งแคว้นตอสคานาก็คือชายฝั่งบริเวณฟลอเรนซ์นะครับที่หันหน้าเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจุดนั้นไม่ได้ไกลจากเกาะที่มีชื่อว่าเอลบาเกาะเอลบาคือเกาะอะไรครับเกาะที่จับนโปเลียนที่หนึ่งไปคุมขังเอาไว้นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นประติมากรและศิลปินแขนงต่างๆที่ท่านถือได้ว่าเป็นคนที่เก่งมากนะครับแต่ว่าตัวท่านเองครับก็มองหาโอกาสใหม่ๆเสมอๆแต่ว่าผลตอบแทนในอิตาลีไม่ได้ทำให้ท่านนั้นรู้สึกได้ว่าชีวิตของท่านนั้นมีเกียรติเพียงพอกับที่ท่านคาดหวังเอาไว้ ดังนั้นครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่รัฐบาลสยามในเวลานั้นกำลังนะครับหาประติมากรมาช่วยงานในประเทศไทยและจัดงานประกวดเฟ้นหาประติมากรในอิตาลีนะครับโดยมีเงินเดือนแปดร้อยบาทก็คือ แปดหมื่น ลีเร่อิตาเลียนในเวลานั้นซึ่งมีความหมายว่าถ้าหากว่าท่านชนะการประกวดนี้และท่านเดินทางมาสยามจะทำให้ท่านเนี่ยมีเงินเดือนค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะอย่างที่บอกครับ แปดหมื่น ลีเร่ถือว่าเป็นเงินประมาณสักสามเท่าตัวนะครับของคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในอิตาลีนอกจากนี้ถ้าเขาผ่านช่วงของการทดลองงานเงินเดือนนี้จะเพิ่มเป็นเก้าร้อยบาทหรือว่า เก้าหมื่น ลีเร่อยากให้จำเงินเดือนนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพราะจะมีความสำคัญในช่วงเวลาต่อมาด้วย Corrado Feroci ครับก็เข้าร่วมการแข่งขันและชนะการแข่งขันในครั้งนั้นและตัดสินใจที่จะเดินทางมาสู่สยามประเทศ ผ่านทางเรือครับผ่านทางเรือมาที่ท่าเรือเมืองเจนัวเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ วันครับก็พร้อมด้วยภรรยาและก็บุตรสาวที่มีชื่อว่าอิซาเบลล่าเดินทางมาสู่ประเทศไทยที่ท่านนั้นไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยโดยท่านก็เริ่มงานนะครับที่กรมศิลปากรในปีถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ จากนั้นท่านก็อยู่ในประเทศที่ท่านไม่เคยรู้จักเลยในเวลานั้นมายาวนานอีก สามสิบแปด ปีจวบจนวันสุดท้ายแห่งชีวิตของท่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ ตัวท่านเองครับสร้างคุณูปการมหาศาลไม่แต่แค่สร้างผลงานประติมากรรมครับแต่ยังในแง่ของการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับวงการศิลปะในสยามประเทศอย่างมหาศาลทีเดียวครับ ทีนี้ครับหนึ่งปีหลังจากที่การที่ท่านนั้นทำงานร่วมกันกับกรมศิลปากรสยามนั้นผลัดแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกสวรรคตพระอนุชาก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปกขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นอกเหนือไปจากงานต่างๆมากมายครับสิ่งที่สำคัญในกรอบเวลาดังกล่าวคือการที่สยามประเทศในเวลานั้นเตรียมการเฉลิมฉลองรัตนโกสินทร์ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปี ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือปีฝรั่งคือปี หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ น่าสนใจมากครับ วันเกิดของกรุงเทพมหานครคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ตรงกันกับวันเกิดของกรุงโรมในอิตาลีด้วยนะครับ หนึ่งในงานสำคัญของอาจารย์ฝรั่งในเวลานั้นครับ ก็คือการปั้นงานประติมากรรมปฐมบรมราชานุสาวรีย์ ก็คือปฐมบรมราชานุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์ของยุครัตนโกสินทร์ที่จะมีการนะครับประดิษฐานเอาไว้ที่ใกล้กับสะพานแห่งใหม่ที่จะใช้ในการข้ามฝั่งระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีที่เรารู้จักกันในปัจจุบันในนามของสะพานพุทธนี่แหละครับความน่าสนใจครับคือการปั้นสเกลใหญ่นะครับจะต้องมีการส่งไปหล่อที่อิตาลี อาจารย์ฝรั่งหรือว่า Corrado Feroci ในเวลานั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ช่างปั้นหล่อครับแผนกศิลปากร ราชบัณฑิตยสภาต้องทำต้นแบบซะก่อน Corrado Feroci จำเป็นต้องมีการทำต้นแบบเป็นปูนปั้นซะก่อนระหว่างที่มีการปั้นต้นแบบเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับจะต้องมีการนำเสนอแบบแปลนนะครับสู่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์จากนั้นจะต้องขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยจากพระเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่เจ็ดเป็นลำดับต่อไป ช่วงเวลาประมาณสักปีกว่าก่อนการสมโภชพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็คือช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพร้อมด้วยพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีครับเสด็จไปทอดพระเนตรงานต้นแบบของอาจารย์ฝรั่งที่พระองค์รับสั่งว่าดีมากเหมือนมากช่างเหมือนรัชกาลที่หนึ่งเสียจริงๆน่าสนใจครับ ในช่วงเวลานั้นก็คือปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับหรือว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีหลังการสวรรคตของรัชกาลที่หนึ่งก็คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า แน่นอนว่าคนไทยนะครับที่เคยเห็นพระพักตร์และพระสรีระของพระองค์ก็คือรัชกาลที่หนึ่งก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่กันแล้วล่ะครับ ไม่เหลือคนที่เห็นพระพักตร์ของพระองค์อย่างแน่นอนและจะทราบได้อย่างไรล่ะครับว่าประติมากรรมที่ปั้นมานั้นเหมือนรัชกาลที่หนึ่งขนาดไหน อาจารย์ฝรั่งครับ Corrado Feroci เองนะครับแน่นอนท่านก็คงไม่เคยเห็นพระพักตร์ของรัชกาลที่หนึ่งนะครับแถมภาพต้นแบบที่ถูกวาดเอาไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมที่วาดโดย Galileo Chini ก็ไม่ได้มีความชัดเจนมากนักเพราะว่าพระพักตร์นั้นและภาพค่อนข้างจะเล็กทีเดียว ทีนี้ครับถามว่าแล้ว Corrado Feroci ท่านรู้ได้อย่างไรว่าพระพักตร์ของรัชกาลที่หนึ่งนั้นเป็นอย่างไร อันนี้เป็นจากคำบอกเล่านะครับของนายสุขอยู่มั่นก็คือ Corrado Feroci ถอดรูปแบบพระพักตร์มาจากประติมากรรมของรัชกาลที่หนึ่งอันเป็นประติมากรรมรัตนโกสินทร์ช่วงต้นและกลางนะครับที่ประดิษฐานเอาไว้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พระบรมรูปสี่รัชกาลแรกนั้นถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการอธิบดีกรมช่างสิบหมู่เป็นผู้อำนวยการ โดยปั้นรูปขึ้นตามคำให้การของบุคคลครับที่เคยเห็นพระพักตร์ของรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามและสี่ซึ่งในเวลานั้นก็ช่วยกันบอกช่างให้มีการปรับแก้กันไปจนกระทั่งเชื่อว่าเหมือนที่สุดแล้ว สำหรับรัชกาลที่สี่ไม่เป็นปัญหาครับเพราะมีทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ก็คือภาพถ่ายและรูปหล่อเวิร์กหรือว่าประติมากรรมมาก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนรัชกาลที่สองและสามในช่วงเวลาดังกล่าวครับยังมีคนที่ทันเห็นอยู่มากอยู่ ทีนี้คำถามคือแล้วจะทราบได้ยังไงครับว่าความสูงของแต่ละพระองค์เนี่ยสูงขนาดไหนตรงนี้ไม่ยากครับเพราะมีพระรูปฉลองพระองค์หรือว่ามีเสื้อผ้าของพระองค์เนี่ยอยู่เป็นหลักฐานได้ ทีนี้ครับความท้าทายคือการปั้นประติมากรรมรัชกาลที่หนึ่งครับในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ห้าพบว่ามีผู้ที่ทันเห็นเพียงแค่สี่ท่านครับ โดยที่หนึ่งในนั้นก็คือนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตที่วัดระฆังนั่นแหละครับเป็นหนึ่งในสี่ของคนที่เคยเห็นพระพักตร์ ของรัชกาลที่หนึ่งมาก่อน จากนั้นครับจึงปั้นพระรูปได้สำเร็จและหล่อเมื่อเดือนอ้ายปีมะแมนะครับของปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และโปรดเกล้าครับให้ประดิษฐานเอาไว้ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในชั้นแรกมีความหมายว่าการหล่อพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นการพิมพ์แบบมาจากประติมากรรมที่ปราสาทพระเทพบิดรนั่นเองส่วนสรีระและพระวรกายนั้นแตกต่างไปจากประติมากรรมที่ปราสาทพระเทพบิดรนะครับเพราะจะดูมีความกำยำและมีความล่ำสันมากขึ้น สำหรับวิธีการปั้นหรือว่าแกะสลักประติมากรรมของบุคคลที่ประติมากรไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเช่นในกรณีนี้ก็คือไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตามาก่อนมีศาสตร์นะครับของศิลปกรรมอิตาเลียนที่เรียกว่า iconografia นะครับก็คือการอนุมานจากหลักฐานที่พอมีครับว่ารูปพรรณสันฐานของบุคคลที่ศิลปินไม่เคยเห็นรูปร่างมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเป็นพื้นฐานของการสร้างงานศิลปะมากมายครับเพราะหลายครั้งงานจิตรกรรมงานประติมากรรมนี้เนี่ยสร้างขึ้นนะครับถึงบุคคลที่ประติมากรหรือว่าจิตรกรนั้นไม่เคยเห็นหน้าด้วยกันจึงมีศาสตร์นี้แหละครับหรือว่า iconografia เป็นการเก็บย้อนหลักฐานย้อนหลังกลับไปนะครับก็ต้องนึกย้อนกลับไปแหละครับว่ามนุษย์สมัยก่อนเราไม่มีภาพถ่ายเทคนิคการวาดภาพเหมือนก็เพิ่งจะมามีในยุคหลังเรเนซองส์ดังนั้นการสร้างงานศิลปะจึงจะต้องมีวิธีการในการอนุมานจากหลักฐานที่มีอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับประเด็นที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงรับสั่งชมอาจารย์ฝรั่งหรือว่า Corrado Feroci ในเวลานั้นว่าปั้นพระพักตร์รัชกาลที่หนึ่งได้เหมือนมากทางทางที่พระองค์ก็คงไม่เคยเห็นรัชกาลที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นไปตามคำบอกเล่าของนายสุขอยู่มั่นนะครับสำหรับอาจารย์ฝรั่งในเวลานั้นก็คือการที่รัชกาลที่เจ็ดนั้นพระราชทานกำลังใจชมเชยบรรดาศิลปินที่ปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์นั่นแหละครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับการเลือกอิริยาบถครับ ของพระบรมราชานุสาวรีย์ที่จะประดิษฐานอยู่ที่เชิงสะพานพุทธณเวลานั้นอาจารย์ฝรั่งหรือว่า Corrado Feroci เห็นว่าควรจะเป็นพระอิริยาบถประทับนั่ง พระเพลาซ้ายขวานั่งแบบไม่เสมอกันก็คือ asymmetrical และวางพระแสงดาบหรือว่าพระขรรค์นะครับพาดลงบนพระเพลา สำหรับต้นแบบของประติมากรรมนี้ปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นต้นแบบที่มีขนาดเล็ก อยู่ที่นะครับหอประติมากรรมต้นแบบที่บริเวณวังหน้าแล้วนะครับ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์นี้เป็นประติมากรรมแบบลอยตัวแบบสำริดกระบวนการก็คือจะต้องปั้นก่อนครับในประเทศไทย จากนั้นต้องมีการส่งต้นแบบที่ปั้นซึ่งมีความสูงนะครับ สี่จุดหก เมตร และส่งไปที่โรงหล่อที่อิตาลีที่มีชื่อว่า Fonderia Artistica Ferdinando Marinelli ที่เมืองฟลอเรนซ์แน่นอนครับว่าอาจารย์เฟโรชีเดินทางไปกับประติมากรรมต้นแบบนั้นด้วยครับ ช่วงแห่งการลำเลียงประติมากรรมต้นแบบไปยังโรงหล่อที่อิตาลีถือเป็นการกลับไปเยือนอิตาลีเป็นครั้งแรกของท่านนับตั้งแต่ที่ท่านมาทำงานในสยามได้แปดปีแล้วครับ หลังจากหล่อสำเร็จแล้วครับในที่สุดงานประติมากรรมลอยตัวชิ้นนี้ซึ่งถือเป็นชิ้นแรกของท่านก็ได้รับการประดิษฐานเอาไว้ที่เชิงสะพานพุทธในการเฉลิมฉลองพระนครครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับในเวลานั้นก็คือหกเมษายนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เล็กน้อยครับว่าวิศวกรผู้คุมงานก่อสร้างสะพานพุทธนั้นเป็นบริษัทก่อสร้างจากอังกฤษที่มีชื่อว่า Dorman and Long ทีนี้ครับสองเดือนหลังจากการเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านสำคัญครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ตรงกับปีไทย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับซึ่งเป็นปีที่เจ็ดครับแห่งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสยามพบกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สำหรับคณะราษฎรแล้วครับมองว่างานศิลปะนั้นเป็นกลไกสำคัญในการสื่อสารแนวความคิดและอุดมการณ์ต่างๆจึงยังคงให้ความสำคัญครับกับงานศิลปะรวมถึงงานของอาจารย์ฝรั่งก็คือ Corrado Feroci และคณะนั้นอยู่ต่อไปด้วยดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ว่า Corrado Feroci ยังคงเดินหน้าในการผลิตชิ้นงานสำคัญและการวางรากฐานของโรงเรียนประณีตศิลปกรรมจนกระทั่งต่อมาถูกยกระดับเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรวางรากฐานการศึกษาศิลปะในสยามประเทศต่อเนื่องด้วย แต่ทีนี้ครับถ้าเราดูกรอบเวลาครับจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เดินหน้าต่อมามีประติมากรรมอะไรบ้าง ที่ Corrado Feroci หรือว่าอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนั้นร่วมกันกับลูกศิษย์ได้มีการสร้างสรรค์ต่อมาและถ้าเรามองกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก็คืออีกเพียงเจ็ดปีหลังจากนั้นจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วสิ่งนี้ทำให้ชะตาของท่านพลิกผันไปอย่างไรเดี๋ยวตอนหน้ามาติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.